คนที่ไม่เคยมีความรัก จะเขียนเรื่องรักๆได้สัก กี่เรื่องกันนะ ผมชื่อเดี่ยว ถ้าไม่ใช่เพราะว่าแม่ผมป่วยหนักผมก็คงไม่ได้มานั่งเขียนบทอยู่ที่นี่ บทหนังรักที่มี5คู่ มันทำได้เหรอวะ บทจงมา จงมา จง บทไม่มา แต่หายนะมาแทน
ไอเนี่ยมันชื่อเสือ ชื่อมันโคตรดุแต่นิสัยโคตรติ๋ม
ดูอะไรกันอะ
แอบชอบเขาแต่เขาแอบชอบหมอทำใจเหรอวะ
กูท้าเลยมึงทนอยู่คอนโดนี้ไม่ได้14 วันแน่นอนกล้าปะ งั้นกูท้ามึงใหม่ ให้มึงไปจีบสาวห้องตรงข้ามไม่ติดมึงสนใจปะ
มึงเตรียมเสียตังค์ได้เลยอ้วน
ยายคนนี้ชื่อชายเย็นครับเป็นดาวโรงเรียน
มึงแม่งโชคดีชิบหายเลยว่ะที่บ้านอยู่ติดกันอ่ะ
เขาไม่อยู่แล้ว ก็ได้ทุนไปเรียนจีนไง
คุณเคยเกลียดใครสักคนเข้าไส้ทั้งที่ไม่เคยเห็นหน้าไหมครับ ผมเคยเดามาตลอดว่าภายใต้หมวกกันน็อกหน้าตาของไอ้เหี้ยนี่จะ น่ารัก
คุณเขียนบทหนังที่มีหลายเรื่องในเรื่องเดียวหรอฉันขออ่านได้ปะ
มาว่ะ
แค่มีเธอก็ใจฟู
นายกับฉันแข่งกันไม่จบ
เห็นว่าสาวแอบชอบหมอหน่อยมึงคิดจะไปเป็นหมอฟันเองเลยเหรอวะ
มึงเคยเห็นโดรนบินส่งอาหารเจ้าแรกของประเทศไทยแล้วมั้ง
อ่านถึงตรงนี้คุณว่ามันโอเคไหมอะ
ฉันว่าผู้ชายที่พยายามอะดูน่ารักดี
เรามีเรื่องอยากจะขอความช่วยเหลือนายหน่อยเรากลัวมากเราเหงาอะ
ซื้อของไปฝากแกบ้างก็ได้
มึงเป็นใครเนี่ย
เจอเธอแล้วมันใจฟู
มึงจะบอกนะว่ามึงชอบขึ้นมาจริงๆ
มันก็ต้องลองดูสักตั้งปะวะ
อย่าทำให้ฉันผิดหวังนะ
Just wanna เป็นแฟนอยู่ แค่มีเธอก็ใจฟู
มีผุมากอยู่ซี่หนึ่งนะเดี๋ยวหมอฉีดยาชาให้ครับ อ้าว
เขาถามว่าเจ็บไหมครับหมอ
เจ็บนิดเดียวเดี๋ยวหายมา นิดเดียวครับนิดเดียว